จากจินตนาการสู่การสร้างผลงานจริงเลือกเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มกรุงเทพตอบโจทย์ได้อะไรบ้าง ไปดูกัน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มกรุงเทพมีทั้งหมด สอง สาขาด้วยกัน นั่นคือสาขาวิชาสถาปัตยกรรมหลักสูตร ห้า ปี และสาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน เรียนรู้เจาะลึกและครบทุกด้านของการออกแบบจากผู้เชี่ยวชาญในวงการพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์การทำงานจริง ไม่ว่าจะจบสายไหนมาก็เรียนได้หมด แม้ไม่มีพื้นฐาน เพราะน้องๆจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้น ขอแค่มีใจรักและอยากสานต่อในด้านนี้ ก็สามารถไปต่อได้แน่นอน อุปกรณ์และห้องปฏิบัติการรองรับการทำงานทุกรูปแบบ เรียนรู้ไปกับโปรแกรมการออกแบบที่ทันสมัยคุณภาพสูง เช่น ทรี ดี Max บิม SketchUp Grasshopper Rhino เครื่อง laser cut ที่เป็นส่วนสำคัญในการทำงาน พร้อมอาคาร Wood Workshop เพื่อการฝึกงานโครงสร้าง และงานออกแบบโดยเฉพาะ เรียนรู้การทำงานจริงผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมระดับมืออาชีพ น้องๆจะได้เจอกิจกรรมมากมาย ทั้งในและนอกห้องเรียนที่ได้ลงมือทำจริง ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปจากผู้เชี่ยวชาญ การศึกษาดูงานในสถานที่จริง การนำเสนอโปรเจกต์จากโจทย์จริง และการแข่งขันในเวทีต่างๆ ได้ connection สุดปังจาก partner ชั้นนำในวงการ ในระหว่างการเรียนตลอดหลักสูตรจะได้เจอกับ connection มากมาย ที่ช่วยสร้างโอกาสการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และโอกาสฝึกงานกับบริษัทชั้นนำเป็นเด็กสถาปัตย์แบบมืออาชีพ ที่เป๊ะทั้งการออกแบบและเทคโนโลยีได้ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ บี ยู ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย